สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้าเนาะ วันนี้เฮาก็มาทงมาทาวันหยุดเนาะจ้ามาทายทง ไฮ่ทงนาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไปกันเลยจ้า ไปด้านนี้ก่อน ฝั่งนี้ทายให้แล้ว ไปดูฝั่งนี้กันดีกว่า อันนี้ก็ฮอกกานีเด้อพี่น้อง ฮอกกานีต้นฮอกกานีต้นแดง ยางนา ไปเบิ่งทางนี้เด้อพี่น้องมาเด้ ไปดู ข่าก็หลายเด้อพี่น้องข่าหลายคัก อันนี้ต้นฮอกกานีกำลังปลูกได้ปีนี้ค่ะพี่น้อง เอาข่าค่ะ ไผบ่มีข่ากินข่างามคัก สักทอง อันนี้ต้นสักทองเด้อพี่น้อง กำลังสิปลูกได้ปีนี้ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว กำลังอัดเฟียงพี่น้อง อัดฟางอัดฟาง อัดฟางเรียบร้อยแล้วรอขน เก็บ ค่ะอัดเพิ่น นี่อัดฟางเรียบร้อยเดี๋ยวขน นี่ สิพาเบิ่งหม้อง ปลูกต้นไม้ สักทองนี่ได้ประมาณปีหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่สักทองนะคะ ปลูกข้างกันแท่นาพี่น้อง บ่แม่นกันแท่นาดอกตะกี้เป็นกันแท่นากลายเป็นถนนน้อยแล้ว สามารถรถแล่นผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ อู้ยป่ากล้วยสะออนเนาะพวกนี้ สะออนป่ากล้วยฝั่งลุง อันนี้ฝั่งของอันเจ้าของเด้อพี่น้องนี่ นี่ ฟาง โอ้เกี่ยวแล้วก็อาดฟางพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศ ทงไร่ทงนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพามา เบิ่ง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติจัดสรรพี่น้องเนี่ย ก็ได้ส่ำนี้ล่ะบ้านนอกเฮาก็ได้ นี่ค่ะนี่ค่ะ อัดฟางพี่น้อง อัดเฟียงบ้านเฮาอัดเฟียง เอาไว้ใส่ต้นไม้หน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีงัวมีควายเขาเจ้าก็เอาไว้ให้งัวให้ควายกินเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเฮาบ่มีงัวมีควายเฮาก็ใส่ ต้นไม้ต้นไร่อย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น ต้นหยังนอนี่เขาเอิ้นยางนาบ่ได้ยางนา อันนี้ฝั่งนี้ สักทองพี่น้อง สักทอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นยางนา ถนนตะกี้เป็นกันแท้หน่อยเด้พี่น้อง อันนี้เป็นกันแท้ใหญ่แล้ว สามารถรถแล่นได้เลย สะดวกสบาย สมัยตะกี้ว่าซั่น มีแต่กันแท้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บริเวณนี่แหละค่ะ ฟึบ นี่ค่ะ บริเวณที่ปลูกต้นไม้หม่องที่ว่างค่ะพี่น้อง หม่องใดว่างๆก็ปลูกเลยเด้อพี่น้อง ต้นไม้ต้นไหล ลดโลกร้อนเนาะ พะนะว่าซั่น ผลผลิตใหญ่มากพุ้นละ เฮาก็ได้ใช้ประโยชน์ ได้ใช้ได้สอยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกเสริม สระน้ำพี่น้อง สระน้ำปลูกได้ สระน้ำนี่ขุดได้ปีที่ 2 แล้วจ้ะนี่ อันนี้ก็ถ้ามันหลายก็เพิ่นก็ไหลลงป่องนี่แหละพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ ต้นอิหยังก่อ ยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัสพี่น้อง ฝั่งนั้นก็เป็นป่าสงวนแห่งชาติเด้อค่ะ มืดๆ ป่านั่นนะ อันนี้ก็อัดฟางเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ก็ปลูก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพิ่งจะปลูกได้ปีนี้เด้อพี่น้องนี่ ยังไม่ถึงปีนะคะ สักทอง ยังบ่ทันฮอดปีเด้อพี่น้องเด้อ ที่หม่องใดว่างๆ เฮาเฮ็ดไฮ่นาน้อยๆ ที่เหลือเฮาก็ถมไว้ปลูกต้นไม้ต้นไหลเด้อพี่น้อง เสียไปปลูกลองเบิ่งก็ได้เด้อ เฮ็ดลองเบิ่งก็ได้ ผู้ใดมีที่ทางหลาย ปลูกต้นไม้ไว้ใช้ไว้สอยเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ พุ้น มาแล้ว สมุนมาแล้ว โกแฟ โกแฟ ปุ๊กลุกไปไหน อีปุ๊กลุกไปไหนวะ กินข้าวหรือยัง ซื้อตำบักหุ่งมา หาคนไม่เจอ โอ้ย ไอ้โก้ ว้าว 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 เอ้ย ไปไหนมา วันนี้จับหนูได้บ่เจ้าอะ เอาแฟ แฟ แฟ ปุ๊กลุกอะ ปุ๊กลุกไปไหน ปุ๊กลุกไปไหนเว้ย ดีใจ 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 เอ้ย หมาดีใจพี่น้อง เห็นเจ้าของมาดีใจคัก เอาปุ๊กลุกมาแล้วปุ๊กลุกมาแล้วอู้ยดีใจ วันนี้ ตลาดนัดบ้านยางเขายังบ่ทันขายของเลย ได้แล้วตำบักหุ่ง ได้กินเขาก็ตำบักหุ่งมานี่ข้าวเที่ยงอ่ะ โอ้ยดีใจซะแล้วเห็นเจ้าของหมาเอ้ยหมาเอ้ย หมาเอ้ยหมาเอ้ยนี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะบริเวณ ที่ว่างๆเขาก็ปลูกต้นไม้เบิดพี่น้อง ปลูกไว้พุ่นละรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเฮาพุ่นละสิได้ใช้ ปลูกเปิ้งพี่น้องว่างๆที่ใดว่างก็เอามาปลูกเนาะ หนึ่งแหละลดโลกร้อนเนาะ สองเฮาก็ได้ ใช้ได้สอย เวลาเขา ต้นใหญ่ก็ได้เป็นเงินเป็นทองเนาะพี่น้อง อันนี้กล้วยก็ปลูก ไว้ประมาณ บ่ถึงปีโอ้กำลังเป็นปีแล้วโอ้ย ว่างหน้าแล้งว่าหันหดวันนี้ฝนมา ต้นบักใหญ่เลยกล้วยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาใบกล้วยไปห่อหมกปลา มื้ออื่นวันพระ พาพี่น้องมาชม ท้องไร่ท้องนา นี่จ้านี่ก็ขุดไว้ อันนี้ก็บ่อที่สองนี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมี ที่ทางหลายก็เฮ็ดไว้โลดเด้อพี่น้อง อันนี้ แมง เจ้าของนามีแต่เหงื่อเต็มโตเลยพี่น้อง เบิ่งคักมึง นี่ล่ะพี่น้องพามาเบิ่ง หาพี่น้องอยากไปเฮ็ดไปทำอยู่ ที่ทางหลายๆก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ ต้น ไผ่ กิมซุงค่ะ ไผ่กิมซุง หม้องใดว่างๆเพิ่นก็ปลูกต้นไม้เบิดพี่น้องบ่เหลือ อันนี้ก็ บ่อสระ สระแรกของนา อันทงนี้เด้อพี่น้อง ขุดแล้วขุดอีกขุดจนเลิกปล่อยปลาไว้ก็บ่ได้กินจักเทื่อ บ่มีคนฆ่าปลา เนี่ยมีแต่แหนแหน กินก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องมันเป็นแหนอู้หน่อไม้หน่อไม้ เอาหน่อไม้ไป โอ๊ยปล่อยมันยาวซะมันยาวแล้ว กินข้าวไปนี่ผู้ใหญ่ ซื้อตำบักหุ่งมา เดี๋ยวบ่แล้ว นี่ค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งเด้อ อันนี้ก็คือถมแล้วก็ปลูกเด้อพี่น้องนี่ นี่ค่ะ อันนี้ต้นไม้บ่ทันพอปีเด้อพี่น้อง ต้น สักทอง ผักหวาน นี่กำลังมียอดแล้วพี่น้องโอ้ยหนึ่งสอง โอ้ ไปเบิ่งก่อน เป็นตาได้ <coughs> พอแกงบ่มื้อนี้ เบิ่ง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 พี่น้อง โอ้ นี่กำลังออกยอด สิได้แกงอยู่ละหวามื้อนี้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ที่ว่างๆ เพิ่นก็มาปลูกต้นไม้ต้นไร นี่ สิได้อยู่นี่ อันนี้ผักหวานป่ากำลัง ต้นนี้มีสองยอด แม่ง ล้มแล้ว ล้มแล้วพี่น้อง ผีเสื้อพี่น้อง อันนี้ก็น้ำหลายโพด บ่ทันได้อัดฟางพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง ไร่นาสวนผสมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องมีที่หลายกะไปเฮ็ดไปดัดแปลงเอาเด้อจ้าเด้อ จ้า มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ